สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้มีที่ดินสวยๆนำเสนอนะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินระแวกนี้นะครับคลองสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับธัญบุรีรังสิตนะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้สวยๆเลยแบ่งล็อกไว้ หนึ่งถึงสอง ไร่นะครับมีเก้าแปลงเท่านั้นนะครับมีเก้าแปลงเท่านั้นอยู่ติดกับโครงการ หมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิต สิบทับสอง เลยนะครับนี่สวยๆเลยเข้าซอยไปนิดเดียวนะครับประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรนะครับแวดล้อมก็ ฝั่งตรงข้ามคลองก็ สารสาสน์ปทุมธานีนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับตามผมไปชมได้เลย นี่อันนี้ถนนรังสิตนครนายกนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นสารสาสน์ปทุมธานี เลยไปอีกหน่อยก็เป็นองค์การเภสัชกรรมนะครับก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรอ่าสารสาสน์กับองค์การเภสัชประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรนะครับนี่ ก็นี่อยู่ติดกับโครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิต สิบทับสอง นี่เลยนะครับทางเข้าโครงการเอื้ออาทรนะครับอันนี้ทางเข้าโครงการที่ดินแบ่งแปลงนะครับนี่เข้าทางนี้ เข้าไปประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ที่แปลงที่ดินที่นำเสนอขายแล้วนะครับก็แบ่งล็อกเก้าล็อกนะครับสวยๆเลยนี่นะครับด้านหลังผมนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้าสุขุมบ้านและที่ดินนะครับเดี๋ยวเรากลับกล้องไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า อันนี้เป็นถนนนะครับถนนก็เข้าจากถนนรังสิตนครนายกนะครับมาถึงตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร ถนนรังสิตนครนายกก็แนวพุ่มไม้ต้นนั้นเลยนะครับคลองรังสิตถนนรังสิตนครนายกนะครับเส้นนั้นเลย ก็เข้ามานิดเดียวนะครับประมาณเจ็ดร้อยเมตรด้านข้างฝั่งนี้นะครับก็เป็นโครงการบ้านเอื้ออาทรนะครับ รังสิต สิบทับสอง นะครับก็อยู่ติดโครงการเอื้ออาทรโครงการใหญ่ๆนี่เลยนะครับนี่นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับวันนี้มีแมคโครเข้ามาปรับพื้นที่นะครับสองคันด้วยกันนะครับนี่กำลังเข้ามาเลย จุดเริ่มต้น แปลงแรกนะครับประมาณนี้นะครับประมาณเสา อันเนี้ยคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวรังวัดสอบเขตอีกทีหนึ่ง โดยประมาณก่อนนี่ครับตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดเก้าแปลงด้วยกันนะครับเก้าแปลงแปลงละ หนึ่งถึงสอง ไร่ราคาพิเศษเลยนะครับราคาพิเศษถูกมากๆนะครับเริ่มต้นราคา ไร่ละ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับไร่ละ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับนี่สวยๆทำเลดีแบบนี้นะครับรีบมาจับจองกันได้เลยนะครับนี่ ตรงนี้ก็ใช่นะครับตรงนี้ก็ใช่ มีทั้งหมดเก้าล็อกด้วยกันนะครับเก้าล็อก นี่ขนานไปกับโครงการบ้านเอื้ออาทรนี่นะครับโครงการใหญ่มากนะถึงนู่นเลย ก็ แมคโครอีกตัวหนึ่งอันนั้นอยู่ท้ายแปลงนะท้ายแปลง นี่นะครับท่านใดดูคลิปนี้แล้วชอบสนใจที่ดินโครงการนี้นะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมจำง่ายมาก at home สี่นะครับ at sign home บ้าน แล้วก็เลขสี่นะครับนี่ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินปลูกบ้านพักอาศัยนะครับหรือจะทำสวนเกษตรนะครับแถวคลองสิบ สิบเอ็ด สิบสองธัญบุรีนะครับ ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมโครงการนี้ได้นะครับอยู่ข้างๆกับ โครงการหมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิต สิบทับสอง นะครับสวยมากนะครับแปลงนี้ ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินสวยๆโครงการนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย